เปิดเผยประโยชน์ของเมล็ดแมงลักที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพคุณ สรรพคุณดีๆแบบนี้ดูให้จบนะครับ รับรองได้เลยว่าประโยชน์เพียบ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเมล็ดแมงลักนั้นมีประโยชน์อะไรกันบ้าง วิดีโอคลิปนี้เรานำฝากกันครับ ว่าถ้าหากคุณรับประทานเมล็ดแมงลักเป็นประจำ มันจะส่งผลอะไรบ้างต่อสุขภาพไปรู้จักกันเลย 1. ครับ สามารถช่วยดูแลระดับน้ำตาลภายในร่างกายได้ เพราะเมล็ดแมงลักนั้นสามารถดูดซึมน้ำและก็ขับถ่ายออกไปครับ โดยเฉพาะน้ำตาลในกระเพาะอาหารสามารถช่วยลดลงได้มากเลยทีเดียว 2. เมล็ดแมงลักมีประโยชน์กับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและดูแลปัญหาเรื่องความอ้วน เมล็ดแมงลักมีประโยชน์นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมอาหาร และถ้าหากคุณพยายามลดน้ำหนัก เมล็ดแมงลักที่แช่น้ำจนอิ่มตัวแล้ว สามารถทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับว่ายังมีประโยชน์ต่อสุขภาพทำให้คุณสุขภาพดีได้ และคุณไม่รู้สึกเพลียเวลาที่คุณอดอาหารอย่างแน่นอน เมล็ดแมงลักเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ ประโยชน์อย่างที่ 3 จากเมล็ดแมงลักครับ เมล็ดแมงลักนั้นมีประโยชน์ที่ดีมากในการช่วยฟื้นไข้สำหรับคนที่ป่วย โดยเฉพาะอาการเป็นหวัดคัดจมูก ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้อยู่ เพียงแค่ชงเมล็ดแมงลักกับเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบ แล้วดื่มเป็นประจำ ก็จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพ และก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้า และช่วยขับเหงื่อได้อีกด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ประโยชน์เมล็ดแมงลักอย่างที่ 4 นั่นก็คือการช่วยดูแลคุณแม่มือใหม่ นั่นสามารถช่วยเพิ่มน้ำนมได้ครับ เพียงแค่คุณแช่เมล็ดแมงลักแล้วยกดื่มเป็นประจำ เมล็ดแมงลักนั้นจะมีประโยชน์และคุณสมบัติที่สามารถช่วยเพิ่มน้ำนมในร่างกายได้ และมีสารอาหารที่เหมาะมากครับสำหรับคุณบุตร ซึ่งคุณจะได้รับประโยชน์และคุณบุตรก็จะได้รับประโยชน์ทางน้ำนมแบบเป็น2ต่อ ซึ่งคุณรับรองได้เลยว่าคุณจะต้องติดใจ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ประโยชน์ของเมล็ดแมงลักที่ได้ผลดีมากที่สุด นั่นก็คือการช่วยดีท็อกไขมันออกจากร่างกายของกระเพาะอาหารและลำไส้ หลายๆคนนะครับมีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารและลำไส้นั้นสกปรกขับถ่ายไม่ค่อยออก คุณลองรับประทานเครื่องดื่มเมล็ดแมงลักดูนะครับ มันจะสามารถช่วยกำจัดของเสียตกค้างในร่างกายได้เป็นอย่างดีครับ และช่วยดูแลสุขภาพระยะยาวได้ด้วย ซึ่งจะสามารถกำจัดอุจจาระตกค้างได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ